บ่ทันใจ อย่าคนล้น
มันใส่หัวจิงไข่เลยคอยกินฮอดอันร้อยเอ็ดอยู่จ้อยๆอยู่
ตอนนี้ก็กำลังตองปลาแดกใส่เนาะอ๋อ เป็นตาแซ่บคักอันนี้
โอ้ย อยู่น้ำเนื้อน้ำโตแล้ว
รสชาติแบบ อือหือ
แค่นี้ไปใส่หัวจิงไข่ค่ะใจบไดีอยู่ในเนื้อในโตคอยกินฮอดร้อยเอ็ด
ตองปลาแดกลงไป
พระแดงนี่บ่อยากแซ่บพระแดงเบิ่งแต่กินกินเด้
อ๋อเนาะ โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคน โดยตอนนี้กะมาพบพ่อกับน้องราตรีอยู่ที่เฮือนป้านางเพิ่นเนาะอ่าตอนมื้อนี้กะเช้านี้เอาหน่อไม้มาให้ป้านางเนาะแต่ว่าอาจจะเพิ่นบ่ได้แกล้งหน่อไม้นะเพิ่นก็ไปหาใหม่เนาะหน่อไม้ไหลหน่อไม้สังไผ่บ่หลาย <laughs> โดยตอนนี้กะป้าสบายดีป้าแต่ง
สบายดี
สบายดี
อยู่ก็เด้
โดยเนาะ
อยู่ในหนึ่งเด้
เพิ่นสิแกงหน่อไม้ตอนนี้กะ
อืม น้องแม่จะไข่
มากินน้ำกันเนาะมื้อนี้
อะไรลืมเอาหมกบวบมา
อ่าโอ้โอ้ฮ้อนฮ้อน
สิแกงละ
ประมาณนี้เลยเนาะโหดบกบกอยู่
ยังเมื่อได้ไหม จังหน่อยแล้วแล้วย่องอย่านางตำกระเบือแล้ว
โดย
บูอันนั้นหัวไปบ่วะ
ตอนนี้ก็สิปรับเป็นกล่องล้างก่อนเนาะก็ปรับมาเป็นกล่องล้างแล้วเนาะ
เออ เฮ็ดได้ได้ก็เฮ็ดไปตั้งน้ำก่อนเด้อ
มีหลายผู้หลายคนมากินน้ำกัน เปิดเบิ่งไม้ก่อนอ๋อผู้น้องไม่ไหลเนาะแหนงน้อยๆปลานางเพิ่นปอก อ่า ใส่เตา <laughs> เตากับบักใหญ่เนาะดังพื้นดังฐานโอ้แบบบ่ได้ถูกเลยนะเพิ่นเฮ็ดนะนะมื้อนี้กะมากินแกงหน่อไม้ป้านางเพิ่นไปตักน้ำ
แบบมันเหนียวเลยแบบมันเหนียว
โดย สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีเด้อแม่อันนายทง
ทางหูทางบอล
ป้าผู้เนาะ
ไปเฮือนลูกชายจังนี้ไปสวนยายคิตี
อ่า น้องวันดีก็มานำมานี่
ได้
ปลูกหน่อไม้เพิ่นกันเนาะ
อยู่สวนเฮาหันคือบ่เอาเขียวมันเขียว
เต็ม มีแต่หน่อไม้ไล่เพิ่นอาจสิเฮ็ดหน่อไม้ทงว่าหรือว่าเฮ็ดจังใดเนาะอันนี้
เห็ดมกหน่อไม้
อืมหลายอีหลีโอ้ป้านางเพิ่นออกมาแต่หาเนาะน้อยๆพอดีแกงเลยเมียนมกเพิ่นว่า
เห็ดตอนน้อยมันนี่แบบเวลาเราไปนึ่งแล้วเฮาตำบอน
เมียนมอกเมียนมกเนาะ ไพ่อันนี้เพิ่นก็หอยอยู่พี่
อันไหนเลยพานพานกาบมันให้เลย
อ๋อ ได้ได้เฮ็ดปวกผู้บ่นี่นะ
หาเพียงไม่อ่อน
อ้าวกระพานน้องอีมันขี้ลาย
เฮ็ดปวกน้อย
ที่แรกกับพี่นม เห็ดปวกขาว
ได้จิโป้มเนาะใส่แกงหน่อไม้มื้อนี้มีจิโป้มนำ
แม่น เห็ดปวก
ลุงแอเออบ่แม่
โดยจักโตเนี่ยดวง
ใต้ท้องขา
เมื่อนี้หอบหาสิ
เป็นไง
สามคนแหละ
อืม สามคนคุดบ่
แม่น
โอ้มีอันนี้นำอีหยังเกาะเพิ่นเอิ้นอันนี้
ด้วงมะกล้วย
อืม
ได้ตัวเป็นนางกัน
เป็นตาแซ่บเนาะมื้อนี้เนาะโอ้หยองยานางกะ
ใส่มือทั้งเปลือกมาโลด
น้องยานาง
ต้องสิแซ่บอยู่ดอกเบิ่งหยองยานางนี่
ลงมือเอง สุดยอดเลย
เข้มข้นเนาะ
เข้มข้นขนาด
บ่อยากล้างมืออีก
เหนียวอะไรได้นี่
มือก็จักล่างหรือบ่
เนาะ
ว้าตัวข่อยเกาเจ้าก็เว่าข่อยเนาะเขาก็ล่างคือกันหั่นแหละ
เจ้าก็เว่าข่อยเนาะข่อยก็บ่ได้ล้าง
บ่เป็นหยังดอกกินเอง
ก็กินน้ำกันหลายคนอยู่แล้ว <laughs> บ่ได้ล้างมือกะ
บ่กินน้ำได้ว้า
เคี้ยวเลยได้นี่
นัวแล้ว
ตีมันก็
มี
บ่ยาก
ถ่ายอยู่นะ
พ่อเลย
อืมสบายดี
สบายดี
มาถ่ายอันแกงหน่อไม้เนาะวันนี้
ยองแล้วเลยบัดนี้
มาหุงหาถ่ายเอาซื่อๆบ่
มื้อนี้มากินชุม
ตามขบเบือ
ถ่ายแล้วป้าเพิ่นมาให้ก็ถ่ายซื่อๆอ้าวหดหดเฮาแล้วบัดนี้ปะนาง
ฮ้อนได้ค่ะคุณ
ลูกตวงหน่อยเนาะอันนี้
โอ้ยเฮา
ช่วงการนี่ก็ยังฮดฮดเอาปะนางเอ้ย
เฮาบ่ฮ้อนดอกเย็น
จับจับกระตาหน่อย
เคี้ยวผักเนาะไอ้ดวงเนาะ
ช่วงการก็ยังฮดเป็นดอกฮดเอา
อืมกระตากระตา ช่วยที่ใส่ได้
เจียนฮอน
โอ้ทางแม่น้องทงกันอยู่นี่เนาะมื้อนี้
นี่ปงลูก โอเค
พักอะไรไปเอาใหม่เด้อมันอันนั้นเลยมันเหี่ยวเลย
เอา จับให้อันป้าแตงในนี่เนื้อมาบวบ
หมึกบวบแก่
จับให้ป้าแตงใน
บ่ได้แก้ได้ถือมาได้
หมึกบวบ แก่ ถือมาบ่
แม่น
ลอกกามันออกกับป้าแตง
ทางนี้ก็อันนั้นนะ
บ่ได้มันบ่ได้แก่แล้วถือมาอ่ะใส่น้ำกันเลย
ถือมาใช้ขู่มาบ่ได้แก่มา
กินในมัน
สบายดีป้า
สบายดี
ป้ามาแต่หิวน้ำเนาะหิวน้ำน้องโอ้
มาล้างถ้วยล้างหยัง
อ๋อที่โต
ไปอันนั้นอายจะเลย
เพิ่นหิวสองขู่บัดเดียวเลย แข็งแห้งอันนี้
โปรโมทอะไรโอ้
เอาอาเจ้า
เลย
ยหลง
ว่าสิไปโปรโมท
ไผสิแกล้งป้าเนาะไม่นะ
บ่เราบ่ได้ว่า
นี่แหละมือขุกแค่นี่
เอาเจ้าก็ปิ้งกล้องไป
เอ้ยดวงบ่
เออมีแต่เอื้อยด้วงนี่แหละ
หึ เอ้ยดวงซีซีมือเอ้ยดวงก่อน
แต่ว่าปลาแดกเด้อหาปลาแดกแซ่บๆเด้อเฮ้ย
ประแดกว่าแซ่บบ่
มด มดอันคุ้มตาฐานนี่มีแต่ซอด้วงแกงหน่อไม้คนอื่นก็เจ้าแกงบ่เป็น
อืม
เป็นไปกิน
เออ มีแต่ดวงเพิ่นแกงได้เนาะ
แต่ว่าแต่ว่าก็เป็นอยู่ก็ขี้ข้านเห็ดนะก็ก็เลยว่า
ทางไอ้ทงเพิ่นก็มาคือกันเนาะมื้อนี้มาเจอ
เจ้าแกง
ข้าวแกงบ่แซ่บ
อยู่เตาถ่าน
อืมก็เลยว่าแกงบ่แซ่บ
น้อยนักสิได้เจอกันเนาะซุมื้อนี้
ปลาแดกจะมี
ปะนางแกงบ่แซ่บปะนางน่ะ
บ่มีเลยไปตักมาเยอะเลยละ
น้ำ
อืม
แค่นี้ป้าแกงนี่มันหอดหน้าเตย
เอาอันนะ
ตอนแกงน่ะสีสันแฮงเป็นตาแซ่บเนาะตอนนี้ก็กำลัง
เจ้าดวงแกงลำบ่ฮอดหน้าเตย
เสื้อซีมือข่อยโลด
โพดอยู่
คำสีกันคำสี
หน่อยนักสิได้มากินนำกันเนาะ
นาง
เดี๋ยวข่อยไปล้าง
โพดคักอะไร
อืมกำลังต้มมั้งไง
แน่น
อันนี้ปอก
อ่านเมนก่อน
บ่มี
กาบมันเห็นได้ไหมปอก
อ่าเมียนฮะมันแบบ
แม่นเลย
โอ้ยลืมเอาดอกมะลิใหม่มา
ได้แล้วบ่ท้อง
อ่า
ยังยัง
ปลายังเจ็ดเจ้าเกี่ยวจูงรถเมื่อนะเจ้าชิจอดไว้ใช้รถถีบนะ
ใจเย็นๆ บอกกินแกงหน่อไม้ก่อนบ่
อยู่แล้วยังไงนะ
โอ้จอดไว้เฮือนคนนี้ก็ได้
บอกกินแกงหน่อไม้ก่อนบ่ทางนี้คือเผาเมื่อเถอะ
แม่ถ้ากินแกงน้ำใหม่ก่อน
ปานั่ง ปานั่งแล้วขี่รถบเป็นแบบนั้น
น้ำก่อนคอยก็เปื่อยมาแล้ว
โอ้น้ำก้อนเราเปื่อย
เพิ่นเผาเมื่อเพิ่นน่ะนางนางอยู่
โอ้ยขี่รถถีบเมื่อให้สบายหรือว่าไปแต่อยากไป
มักบวบเนาะอันนี้ก็
ตีนรถ
เมื่อหนา
ใส่
หัว
ใส่แกงหน่อไม้
ว่าสองเถื่อก็ยังบ่เข้าใจอันนี้ก็
ตีนรถถีบหัว
บ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้ยิน
มีผักขะแยงหรือบ่ปะแต่ง
มีแล้วนี่นะโคนี่
อืม โอ้
ก็จูงเมื่อแล้วเจ้าจะไปจอดไว้หยังทุนที่ทุนเดนเนาะ
เอามาเรียบร้อย โอ้ยจอดอยู่นี่ก็ได้เพื่อนแม่เฒ่าไผไปเอารถถีบนะว่า
เอาก็เอาไว้อยู่ในเฮือนตัวเอง มันปลอดภัยกว่าเลยดู
อ้าวก็บ่แม่นเพื่อนตัวเองนะ
บ่แม่นบ่ปลอดภัยกว่าเฮือนตัวเองก็บ่แม่น
มาถ่ายคลิป
อันนั้นเนาะ
เมื่อไอ้ดวงตามอันนั้นเนาะตอนนี้ก็
พริกของเพชรตำข้าวเบือ
ว่าอะไรยายห้างเมื่อย
อืม
มือชาท้อง
มันเพชรพะนางกับขี้ร้ายขี้ร้ายแล้วซื้อมาจากตลาด
เออย่างชุดนี้กูตายนะแหงมันสูง
มันอยากตกโมกเนาะ
สิแห้งละ
มันเพชรดิบเนาะ
มันมันแห้ง
ตำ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 
เพชรแห้ง เอาพอตากแดดเนาะมันหยาบ
โดยอ่าลืมถามเลยพัวพัวมาเลยบ่
มาแล้วมา
มาแก่
เมื่อกันนะไปหน้า
มรีวิวผัวเลยบ่
ยังยังบ่ได้รีวิวซ้ำยังบ่ได้โปรโมทซ้ำเบิ่งพี่น้อง
โปรโมทผัวนี่
ยังมาแล้วก่อน
เออถ้าเบิ่ง
ปิดบังไว้ก่อน
ปิดบ้างไว้ก่อนเนาะ
แม่นพุ่นแหละอีกสองสามมื้อพุ่นแหละ
หยอกเพิ่นเนาะ อืม
จังสิอันโปรโมทเพิ่น
กำลังมาแต่เวียกเนาะแม่น
โดยเป็นหากรรมตะเวีย
ขนาดชิมือ
อืม
ลาผักทิศหนึ่ง
ยังจูงรถหน้าทีอยู่
บ่
ลาผักเวียก
บัดนี้ก็สิขึ้นอีกแล้วเนาะ
ประมาณวัน วันที่หนึ่งที่สองก็กลับแล้ว
เออ เออ
อืม
เดี๋ยวสิแกงไปน้ำร่องให้
ตามเขาเบื่ออันนี้ก็จะปลูกกับปูนาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าเฮือนป้านางนี่
แม่นแม่นเออ
ไปนั่งกินไก่ได้แล้วเขาเห็นเพชร
นี่ในแนวแซ่บๆโดย
เออใส่โลดมีแต่เกลือกับมะพริก
ตอนนี้ก็กำลังตามเขาเบื่อเนาะ
ผู้ขะเบื่ออยู่ปะ
เดี๋ยวมาเถิดเดี๋ยวจะไปส่งให้ดอก
อืม
เออแล้วให้บักท่องเมื่อส่งให้ท่อง
ไก่สีแกงแล้วเพิ่นว่า
ได้กินแท้ๆเต็มหม้อนี่
ข้าวเด้อสถานที่ก็ขับแคบเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวกินข้าวเด้อ
แม่น
มันจอ
เราก็อยากอยากน้ำหมูแดนย่านน้ำแข็งกันนะละลาย
เอาบอกว่าให้เรามากินน้ำเนาะหน่อไม้ก็หลายเฮ้ยเอาเนี่ยอืม
เรามาให้ไม่เท่ามา
อ๋อ
เอาลองปลานางเบิ่งเอาก้ามปลานาง
ผด ผดคักผดแหน่อะไรเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บ
เอาเอาก้ามก็บัก
ผักเออผักเลย ตามตามปะนะ
ได้ได้ได้เอาก้ามเอาก้ามเลยเอา
เบิ่งเขาเบื่อก่อน
นะเอาลงเองเด้
ปะนางบ่สิตาม
อ๋อพี่เอาตามก็ได้มะ
ปลานางเพิ่นเอาก้าม
เอาอองในบ้านท่าน่ะ
มาเฮาซอยในจักอย่างนี่ปะนะเฮาซอยในจักอย่าง
อืม
จับกล้องให้เพิ่นนะ
จับกล้อง
ทางอันไอ้ธงสิเป็นคนตำเนาะบัดนี้
คนหล่อ เรียนตำแต่หน่อยเอาเมียบ่เป็นเห็ดกิน
นึกว่าอัน ปะนางเพิ่นสิตำ
โอ้ย ตามเป็นอยู่หรอก
ง่ายเอาเมียแต่หน่อยบ่เป็น
จำเป็นอยู่ดอกบัดแกล้งเอาไหมนะมันแกล้งบ่เป็นบัดจะหน่อยไปเฮ้ยแกล้งเอาไหมขอกินแน่เมียวะ
ปลานางบ่วงใหญ่
ปะนางยับไปอีกก็ได้เด้อนี่สิบ่เห็นหน้าตาอัน
บ่วงใหญ่เจ้าเด้
เห็นอยู่เด้อเด็ก
หล่อเหลาเฮา เห็นอยู่บ่
พอเห็นบ่เห็นแหละต้นหัวฉันงอกๆอยู่
ปะนางก็ยิ้มอยู่เนาะ
นี่เบิ่งหน่อไม้กันเนาะ
เบิ่งหน่อไม้โอ
นี่เบิ่งจะพูดว่ามันจืดหรือยัง
้ ผดคักอีหลีลองซิมมึงดูคือว่าอันหน่อน้อยแท้
จืดไว้อยู่ดอก
เอากล้ามใหญ่ๆนะแม่คือๆลงนะแม่
อืม
แต่
ยังตำมันขะเบือคือเอาหัวไปนำ
แต่ก็ซื้อใหม่ตัวนอกของเนาะ
อืมได้เลยได้เลย
กล้ามใหญ่ๆฮึกฮึก
พ่อได้ไอ้แตงมืดมานะพ่อได้มาบวชนะ
เออ ไข่เมื่อทีแล้วนะอุ้ม
หลายโพด
ตามเอาหกแตกหรือว่า
หืมมันหลายโพด
มักบวบกับนั่นเนาะ
ข้าเอาเมื่ออีกใด
มีในพร้อม
เออ ใส่เมื่อเลยนะ
อืมมันบ่แซ่บมันสิหวาน
แกงแกงแล้วก็แบ่ง
แท้มันกระเทินนี่นะอื้อ
แบ่งไปให้แม่น้องทงนำ
ยังจังหน่วยเลย
อ๋อในมันช่องสีอันนั้นแล้วเบิ่งแก้ว
ยังท้องหน่อย พอดี
สวัสดีออนพนางมีคนจับกล้อง
คุณพี่
อ้าตามเขาเบื่อก็คือแบบใส่แห้งคักนะเนาะ
เอาแพ้ให้ข่อยแน่ นี่อันนี้
เพิกคืออะยินว่า
ให้มันแหลกเด้อ
อืม
ลาตี
แห้งหลาย
หึ
เพิกคือเคยใหม่ได้นี่ลังเถื่อสิได้เป็นเคยกับเจ้าเขาก็ต้องฝึกไว้ตัวเขาต้องใส่งานก่อน
อืม
เป็นเคยแท้ใดเลยเนาะแถวในเมืองบ่
โดย
อ๋อ
เออว่าวอะไรแก
นะ อ้าว
นั่นแล้วขวัญหัวโพดแหละน่ะ
บ่ได้บอกควันแล้วบอกตัวหนา
เออ
โอ้ต่อหน้าเลยนี่เฮ็ดเฮากระจามเลย
เด้เพิ่นสิอันนั้นแหล้วเนาะตอนนี้ก็กำลังสิปรุงแล้ว
สถานที่ก็อันนี้ก็หมอต้มบอนเพิ่น
เบิกไปเบิกมากก็หล่อยเลยเนาะ
หมอต้มบอน
กระปูนี่คือสิแม่นเพิ่นเลี้ยงคืนนี้
แม่นกระปูน้อยเป็นตาแซ่บเนาะ
หล่อสองเดือน
ยามนี้มันมันได้ยามนี้
กินกับตำบักตอง
มื้อน่ะเลยขัวกินกับตำบักหุ่งมัน
แซ่บบ่
มันมันแซ่บอยู่ยามนี้
อืม
เอากระปูใส่น้ำกระแซบได้ด้วย
กระปูกระปูแดงแห้งแซ่บเนาะ
บ่คักบ่คัก มันบ่แม่นกระปูแดงอันนี้กระปูนา
แต่กระปูหน้านี่แหละแซ่บ
มันอยากคิวนะกระปูยามนี่
หิว
คันใส่แกงหน่อไม้ค่ะคันเฮาขัวแต่มันเลยได้อยู่
แหลกที่หลาน
บ่ใส่ก็ยาเนาะมันหลายอย่างเลย
มันพริกมันเหนียวตำบ่แหลก
มันสิเสียรสชาติ
ตอนนี้ก็เย็นน้ำมาแล้ว
ป้าจับแล้วกะ ป้าจับกะติ้งแน่เด้อแหละเพอว่าหันใจมา
คุณมาเอามามาปาดใส่ แหลกบ่แหลกแล้วบ่
บ่เป็นหยังดอก
ถ้าเขาเบื่ออยู่ตอนนี้กำลังสิแกง
น้อย
เล็กแล้วลังเทือก็จะครัวคนตำแจวแหม
ไปนั่งก็ เข้มข้นขนาดคันเฮาซื้ออยู่
อืม
จับเกี่ยวกันจะตัวบาน
ตลาดนี่มันสิบ่เข้มเนาะ
แม่นสีสันเป็นตา
แบบ
ตำ
แซ่บ
มัน
แจว
ยังบ่ทัน
ก็บ่เป็น
ตำ
แกง
พ่ออยู่ตลาด
แจวหมกพริกโบแหลกพี่น้องเอ้ย
แบบพระเจ้าเจ้าน้ำลายโพดบ่รู้ว่าแนวใด
หน่วยหน่วยก็ยังเป็นหน่วยอยู่เบ้างล่ะ
ปะนางบรรยาย <laughs> บรรยายการตามเขาเบื่อ
มันก็แนวมันแนวนี้อยู่แล้วนะมันบ่มันบ่อันนั้นอยู่แล้วปะนาง
ฮะ
มันมันมันเหนียวนะ
บ่แมนดอกห่านเห็นว่ายังเป็นหน่วยอยู่ ตามให้อีก
อืม
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แต่
อ่าไวๆเด้อเร่งมือเร่งมือ ใจร้อนแล้วนะทางนี้ใจร้อนแล้ว
ไอ้ดวงเพิ่นถาปรุง
ตำตำแจ่วเห็นคือเขียเขีย
ถ้าปรุง เอาสิเอาน้ำยานางลงแล้วก็
นั่นเลย
อืมถาเบิ่งตอนปรุง
ปลาแดกอีนางลงเนาะ
เหียยังฮู้
ก่อนเนาะถาเขาเบื่ออยู่ตอนนี้
เขียคือไก่แทนบูมีดังดัง
เอาสิเบื่อ นี่แต่เขาสิใส่หม้อแล้วบัด
ตอนนี้ก็ มาเบิ่งตอนเพิ่นปรุงกันเลยเนาะ
โอ้ยบ่ปานนั้นตีปานนั้น
เอาเขาสิต้องเอาน้ำยานางก่อนย่านขี่ยานางลง
ตั้งใส่ลายเฮา
เสียงหัวอุกกระทึก
ม่วนได้อยู่หลายคน
หลายคน
เหยียบขา
หยอกแน่เนาะร้านผู้เดียว
ให้ยัง ผ้าไปให้ยัง ว่าที่หนึ่งหนึ่งมันสิผ่า
ต้องตองก่อนมันจังสะอาดเนาะเอา
ต้องขี่อะนาง
กินมันจังแซ่บ
พี่ตัวสิ
เอาว่าน้ำมันบ่หมด
มันงก
ชิมมันก่อน
เออข่อยสิต้มแล้วข่อยก็ใส่ถุงัไว้
ต วนี้หมก
ว่าอ่อนหรือบ่อ่อน
ตัวนี้ต้ม
เพื่อบไดกินแกงหน่อไม้สี่มือหามือ
เอาไปกินอยู่ผู้เดียว
เห็นบอกใส่ถุงเราต้มใส่ใส่บัว
วาดนี่อยู่เฮือนหมอกเออบ่แม่นหมอกแม่
มันมันบ่นั่น
สุปหน่อไม้
อืม
หน่อไม้เผาอันเดี
มันบ่งาม
อืม ไอ้ดวงสิลงสีมือลองสีมือมัน
หนึ่งนะบ่งามผมปะนะ
มืดมืดได้เด้อสะดวงกะ
เขาใส่ธงแล้วหนึ่งมันก็งามน่ะ
อืม
ออกมาแต่ป่ายังบ่ได้พักผ่อน
มาแกงใหม่ๆเลย
จะเอามามัดมัด
บ่วงก็อ่อนอ่อน
ที่แล้วก็เอายางจบใส่ไม่
เขาล้นเขาเบื่อให้มันแตกก่อนเนาะพี่น้อง
สุเลกันอยู่ท้าผม
เจ้าไปต้มเนี่ยนี่เพื่อเจ้าเนาะ
ถ้าหาเขาล้นบ่แตกเลยเวลาหาไปแกงมันสิเป็นก้อน
อืมแมนแมน
เอามาแต่มัดโลด
เรียกปะนางใครห้าทงหนึ่งเด้อ
คันสิคมแห้งบ่วงปะนางสิฮักบ่วง
โอ้ขาวเบื่อ
เอาขอทง
อ่อน
ว้าวนำกับบ่เว้า
เก็บไว้เพียงยาง
จ้องบ่ จ้องไง
จองนะคนเดิน
คนไทยเขาเอิ่นทับพี่บ่แม่นบ่
เอ๊ะตรงไหน
อืมจักเฮานี่บ่ฮู้เอิ้นแต่บ่วงกับจอง
แม่นอยู่ลาวเขาเนาะซ่อม
กับ อันอัน แม่น
ทับพี่ทับพี่
ตัดที
ใส่อันนี้
ชูรสเนาะ
ใส่หลายเสพหลายใส่หน่อยเสพหน่อย
ใส่
เด้อหูใหญ่แท้ๆได้อเจ้าจะเงียงลง
ใส่เมื่อนี้เป็นอะไรสะ
ใส่
ผักอะไรได้
ใส่เบิดนี่นี่บ่
ใส่เมื่อนี้เป็นอะไรสะ
เมื่อบ่ถือค่ะ
คอยเด้อหูมันใหญ่หูมันบ่ได้น้อย
โดย
มันเลิงแล้ว
เอาเนาะเอาแกงหน่อไม้
พอก่อนเนาะ
พอก่อน
เพราะว่าอย่ามันลายปลาแดกใส่ตำลังเนาะหม้อโพดเลยจังสิใส่ปลาแดก
อืม
เพราะว่าห้าสิตองเอา
ว่าหูทุกอย่าง
ตอนมัน
เดี๋ยวก็คิดแน่แล้วเนาะ
ได้อยู่ติฉันเนาะ
อืมพอแล้ว
ถึงว่าอีแม่
ยังยังบ่แตกอยู่น้ำ
ว่าหัวนะผักเป็นนัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงลาย
น้ำยังบ่แตก
เอาเลยเนาะตอนนี้กสิถอกลงมาใส่หม้ออืม
โอ้ย
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังบ่แตก
ยังบ่
อย่ามาทัน
โอ้
แตกเนาะ
เห็นหาว่าเอา
ย เบิ่งมาเซิร์ชอยู่ใน
คนอีกคนอีก
Google นี่ทูมันสิน้อยหรือใหญ่มันมีเบิดใน Google
โอ้ยมันได้เกินมันก็ไปคือกับช่องจริงโทอันน่ะช่อง
ทางหน้าก็จะเทียงกันพี่น้อง
พอได้แต่เบิ่งแต่ละหูมัน
ให้เพิ่นเว้าหยังกันเนาะ
บ่ได้เห็น
เราหยอกเว้าหัวกันเลย
ไปข้างใส่ไฟเลยเนาะ
ตัวแท้ก็เห็น
อืมตอนนี้ก็ไปข้างเลยเพิ่นว่า
ค่อยว่าน้ำนี่
ตอนนี้ก็มาข้างเนาะตอนนี้
เฮาก็สิเอาอันนี้ลงพร้อมกันเลยเนาะ
อ่าจีโปมจีโปมกับเฮ็ดปวกเนาะ
มั่วซั่วเลยเด้นี่
มาอ้าหมักบวบใส่ลายปานนี่วะ
ใส่ไปเลย
น้อง
ปอ
ว่าสิแกงถ้วยหนึ่งสองถ้วยเนาะแต่ทางประแต่งเพิ่นอันนี้หมักบวบให้
มันลายคนกิน
บอแม่พี่น้องเลยเนาะเป็นตาแซ่บแท้อันนี้
ฮะ
พี่น้อง
บ่แม่นแกงหน่อไม้เด้ออันนี้แกงหมักบวบ
อ๋อ หมอหาตั้งบ่ถือเลย
ประเด็กนี่ใส่ละ
แต่งบ่เถียง
อ๋อ
นี่เป็นนัวกับคะแนนบ่พอก็อยู่นี่ก็มีนี่
มาเด้อเนาะกินแกงหน่อไม้นำกันแต่ว่ายังบ่ทันสุก
ไม่ใช่อยากเป็น
อัด
นี่บ่นี่เป็นนัวคะแนนบ่พอ
จ้าเฮาสิอัดไว้ก่อนเนาะ
อยากใส่เป็นฟองกับ
อัดไว้ก่อนถ้าไปเบิ่งตอนผดเนาะ
หาน้ำบ่พอเฮาก็
นี่เด้อพาปินหมออยู่ใส่แหละ อยู่เทิงหลังคานี่
ใครเอาไปไว้
คือบ่เอาลงเลย
ใครเอาไปไว้
ป้านี่แหละ
พนางแห่งจับ อันจับอันถวยถาเลย
หิวเข่าวเลย
วะ
ลูกก็ชื่อน้ำแข็งบ่
หิวขาวแล้วเพิ่นว่าทางนี้ถ่ายแล้วแล้วคลิปเนาะ
มันคนละอันปะนางตัวอันนะเฮาเมื่อกี้น่ะ
มันมีอันหนึ่งอีก
โดยเนาะตอนนี้ก็สิเบิ่งหมอหน่อไม้เพราะว่ามันผดแล้วมาเบิ่งนำกันเลยว่าเป็นจังไดเนาะอ๋อสีสันเนาะยังบ่ได้ใส่ปลาแดกเลยนี่ก็เป็นตาแซ่บแห้งแล้ว มีจิโป่มมีเห็ดปวกเนาะมีมีบวบนำใส่นำกันอืมติดก้นหมอไปเลย
แต่อันนั้น
เออเออดวงเอาปลาแดกมาใส่เลย
โดยโดย
อืมหัวพี่น้องเนาะเป็นตาแซ่บแห้งอีหลีแกงกินแกงหน่อไม้นำกันเด้ออืมเป็นสีตองปลาแดกใส่เนาะตอนนี้ก็
มึงตอบล้วงตอบอันตอบให้เล่าแน่ว่า
เอา
เมื่อท่านได้ได้ดอกน้ำไม้พระท่านมันสุก เดี๋ยวเอาเมื่อให้
อ๋อเสียงผดเนาะ
บ่ฮู้ว่าปลาแดกนี่สิแซ่บบ่หรือบ่เนาะปลาแดกปลานางเฮ็ดเอง
จะแซ่บคัก เลย
แต่มื้อนี้ก็บ่เข้ม
ใส่ปลาแดกตอนนี้ก็ตองปลาแดกใส่ก่อน
นัวๆปลาแดก
ปีนี้ก็บ่มีน้ำขอนเด้
ปะนางเฮ็ดเองบ่ เอาลองซีหมู
อ่ามื้อนั้นนั้นมื้อนั้นนั้นไปเบิ่งหน้าเจ้าของกันยังแซงปื้อปื้อบ่ได้เกี่ยวง่ายหรอก
ชิมได้หางใส่ปลาแดก เล็กน้อยก่อน ใส่อีกก่อนน้อยหนึ่ง
ใช้ก่อนเนาะ
โอ้ยังจะได้เกี่ยว
ผดคักอันนี้ แบบไพ่นี่ก
ที่เราแบบแรกคนเพิ่มเมื่อนั่นมีบอก
็ แห้ง
ใส่พื้น
ใส่พื้นแหละบ่แม่นไพ่ดอก
ทานบ่ทันใจ
อืม
อย่าคนล้น
มันใส่หัวจิงไข่เราคอยละกินฮอดกันร้อยเอ็ดอยู่จ้อยๆอยู่
ตอนนี้ก็กำลังตองปลาแดกใส่เนาะอ๋อ เป็นตาแซ่บคักอันนี้
ใจบ่อยู่น้ำเนื้อน้ำโตแล้ว
รสชาติแบบ อือหือ
แค่นี้ไปใส่หัวจิงไข่ค่ะใจบ่ได้อยู่ในเนื้อในโตพอกินฮอดร้อยเอ็ด
ตองปลาแดกลงไป
พระแดงนี่บ่อยากแซ่บปานใดเปลืองแต่กิน
อ๋อเนาะ
กินฮอดร้อยเอ็ด
กินเด้
พ่อแม่พี่น้องน้ำลายเฮ้ยเลยเห็นแกงหน่อไม้
เอ้า กินฮอดนั่นแหละเนาะมกหน่อไม้เซนหัวจิงไข่นี่เขากินฮอดร้อยเอ็ดก็มันออกไข่ๆเนาะ
เอ้าร้อยเอ็ดมกหน่อไม้สวัสดิงค่ายบ่
ใส่แล้วนะมันเป็นแซ่บ
แมน
อืม
มึงไม่คือหัวใจ
กินเลยเอ็ดได้สวรรค์นี่ก็มกคือกัน
กินแล้วป้าก็กินฮอดปัวเก่าอยู่ได้เห็นบ่ตาย็ไป
ก กินฮอดพวกเก่าอีกมีพวกเก่าพวกใหม่เนาะ
กินฮอดผัวใหม่กินฮอดยังผัวเก่า
ไอ้ดวงคนเจ้านะ
เจะเมียนทำสมอนะจะให้กิน
แล้วผัวใหม่ก็
อ๋อ
เฮานะ
บ่ทันได้มีก็กินฮอดผัวเก่าอยู่หั่นแหล้
แกงหน่อไม้มื้อนี้เป็นตาแซ่บแบบ
วตายไปสิสิ
กว่า
ทำบ่
สิพบสิชาติก็กินฮอดเนาะ
กว่าแต่ละมื้ออีก
ทำบ่แซ่บก็บ่แซ่บน้ำปลาแดก
ไอ้ห้าทงหนึ่งเด้อ
แม่น
จ้าสิมาจำแจ่วกะปิ
ไอ้ดวงเพิ่นเป็นคนแกงพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ
กินฮอด
ลงสีมือเอง
กินฮอดบ่ตายสิได้พยังบ่ปะนะ
นี่ปะนางหนึ่งใส่กันเลย
งานใดกับปลาดวง งานใดกับปลาดวง
พอแล้ว
เออ
หนึ่งใส่
ติไอ้ดวง
งานใดก็เอื้อย
กันบ่
ปะนะ
เก็บอันนี้ดิ
พอแล้วเหรอวะ
กินฮอดบ่ตายสิได้พยัง
เออกินฮอดผู้ตาย
ซีมึงเหรอ
อืม
สิไม่ไปกูรอดปลอดภัยบ่แค่นั้นล่ะ
เบิ่งเฮาสิซิมเบิ่ง
คนคนๆก่อน
โอ้ โห
คนหมอติด
ไข่นี่ก็แบบอันทันใจแฮง
ซีมึงด้วย
ให้แล้วก่อนเดียวสิพอ
ซิมได้บ่ไอ้ดวง
ได้ซีมึงเลย
ฮะ
หดแล้วเนาะ
ไปเอานั่นหน่อไม้ปะนางมากินดู
เดี๋ยวสิซิม
ทำไมอันไหน
ต้องแล้ว
พุกประแดกบ่
ไม่ได้
ต้มแหละ
หรือว่า
ได้ฮะนะ
จะจืดบ่จืดขอต้มแล้วขอก็เข้าป่าหน่อไม้ละตีเอามาให้
เรามาในหวดนะ เลี้ยมบินมาจากนี่
นี่อะไร
อี
เจ้าซิมดูนะ แบบอันจังไดวะ
อันนั้นแล้วมันไปบินผักไข่ผักมัน
บ่อันนั้นเป็นน้ำปลาแดก
ปลาแดกนะก็แซ่บอยู่ได้
ก็บ่
ไปไป
แต่ว่าจางอันน่ะบ่พอดีบ่
เจ้าก็ซักซื้อ
เอามาแล้วมายัง
บ่ใช่น้ำปลาแดก
พอดีนะเนาะ
ยังแมงอะนะ
เอาใส่เกลือเอา
เจ้าก็ซักซื้อที่
อืมใส่กระเติมเกลือหน่อยหนึ่ง
ปลาแดกนะพอแล้ว
นะลูกเนาะบอกว่าเอาอันนั้นมากก็เอาเทิง
ปลาแดกบ่อยากแซ่บเนาะ
กระซิมเทื่อหนึ่งนี่บ่มั่นใจต้องสองต้องสามเถื่อได้ข่อยนะ
อันนั้น
อืม
เอาแจ่วจะบ่มีบ่
อ้าผู้อายหะนะ
ได้อยู่กาบ่คักมันได้ปะ
ผดคักผดแน่นี่เนาะ
แจ่วปลาแดกมันเป็นแจ่วปลานางแล้ว
โดยเนาะตอนนี้ก็พอแล้ว มีแต่สิโปงเนาะเปิ้นเอ้ยดวงเนาะ
นี่เขาว่าแค่นั้นแหละเอาลงเลย
สิโปงไปกิน
พักกันแยงลงล่ะข้างน่ะ
คนแล้ว
เอาลงไปเลยวะ
แม่นน่ะพักกันแยงได้เลย
อ๋อผักขะแยง
พักกันแยงก็เอามาบ่ได้ใส่น้ำเนาะมันเหี่ยว
อืม
เทถิ่มน้ำ
มันหลาย
อ๋อโห
หมูพอใจ
ปงไปกินเลยแบบนี้เนาะตอนนี้ก็
บอทั้งอยากแหลไปเบิ่ง
ยั่วๆพี่น้อง
มาเด้อกินแกงหน่อไม้นำกันเนาะสีอ่า
อยากแหลไปเบิ่งน้ำพงแน่ ปลาหยัง
ได้แล้ว
จบคลิปไปแล้วแล้วบัดนี้เนาะก็สิไปกินแกงหน่อไม้ก่อน
อันนั้นนะ อันนั้นเขาเอิ้นปลาดุกเขาไม่ได้เอิ้นปลาคอ
โดย สบายดีเด้อไอ้ดวง
สบายดี
โดย สบายดีปะนาง
โดยสบายดีเห็นทำไมเหี่ยแล้ว
หนึ่งก็ไม่ได้เลย
เฮ็ดหน่อไม้เฮียแล้ว โดยเนาะคลิปนี้เนาะตี้ก็สิจบคลิปไปเพียงสำนี้แล้วเนาะมื้อนี้ก็มากินแกงหน่อไม้นำกัน โดยมาถ่ายคลิปแกงหน่อไม้เนาะจากคลิปนี้เนาะตี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อที่รับชมคลิปน้องลาตี้ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี